นี่แหละค่ะ เขามาเช่ากางเต็นท์อยู่เขาเช่าสถานที่กางเต็นท์ ตกปลา อ๋อเขาก็ทำประจำไว้ตรงนี้เนาะสองหลัง แม่น้อยพามาชมดอกไม้ ดอกไม้ ดอกไม้ค่ะ ดอกไม้ ดอกไม้สวยๆ ดอกลูพีน ดอกลูพีนค่ะ สวยมากเลย ตรงนี้มีสามสี มีสองสีเนาะ มีสี ม่วง สีม่วง สีชมพู สวยนะคะ สวย สวยๆค่ะ แมลงภู่ แมลงภู่ตัวต่อหรือเปล่า มาตอม ตอมน้ำหวาน แม่น้อยพาไปดู พาไปดูสีชมพู สีชมพูอองตอง สีชมพูอองตองเลยจ้ะ เป็นช่อ เป็นช่อช่อ นี่ เป็นช่อช่อค่ะ ตรงบ้านเก่าที่แม่น้อยเคยอยู่ แม่น้อยเอามาปลูก อ๋อ มีสามสี นั่นนั่นไง สีขาว นั่นนะ สีขาว สีขาว สีชมพู สีม่วง งามขนาด งามขนาดจ้ะ โอ้โอ้ มีเต็มไปหมดเลยพูดนะ ข้าง ข้างสถานที่เขา ที่เขาเขาเช่า ไปทำ กางเต็นท์อะไรนั่นนะคะ นั่นแหละค่ะที่เขา คนต่างประเทศเข้ามาตกเบ็ดตกปลา จ้า เดี๋ยวแม่น้อยพาพามาชมทางนี้อีก ดอกไม้ ดอกไม้สวยๆ ดอกไม้สวยๆ งามๆ อ๋อ อันนั้นก็สวยนั่นนะ นั่นก็สวย นี่ นี่ค่ะ ตรงนี้มีสองสี สีม่วงกับสีชมพู ต้นนี้ชมพูแก่เนาะ นี่ ชมพูแก่ ต้นนี้ออก คนนี้ ชมชมพูออกม่วง นี่ อ๋อ สีชมพู ชมพูแก่ออก ออกชมพูปนม่วง นู่นนะ